DooDeeHome สวัสดีค่ะ เพื่อนๆจ๋าวันนี้ฝนมีบ้านมาแนะนำอีกแล้วค่ะ หมู่บ้าน KC Garden Home ค่ะ พิกัด โฮม9 นะคะ นิมิตใหม่ 40 ค่ะ หลังนี้เนื้อที่ 67 ตารางวาค่ะ เข้ามาจากปากซอยนิมิตใหม่ 40 มาถึงตัวบ้านแค่ประมาณกิโลนิดๆเท่านั้นนะคะ หลังนี้จะเป็น 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ แล้วก็จอดรถในบ้านได้ถึง 4 คันนะคะ ด้านขวามือของฝนเนี่ยจะ เป็นพื้นที่ที่เราลงทรายไว้ให้ค่ะสำหรับเพื่อนๆอยากจะลงสนามหญ้าปลูกต้นไม้จัดสวนหย่อม ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างเหมาะมากเลยค่ะ แล้วก็หลังนี้จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ ซึ่งลูกค้านะคะหรือเพื่อนๆเนี่ยสามารถนั่งเล่นหน้าบ้านช่วงบ่ายได้แบบสบายมากลมพัดเย็นเลยค่ะ ส่วนภายในบ้านนะคะ เราก็เปลี่ยนพื้นนะคะทำฝ้าให้ใหม่นะคะ ตกแต่งให้ใหม่ บ้านหลังนี้ค่อนข้างแบ่งโซนแบ่งสัดส่วนได้อย่างลงตัวค่ะ มีภาพวาดสวยๆ มีเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้ให้นะคะ ด้านห้องครัวของเราห้องครัวเราจะพบว่าห้องครัวเราใหญ่มาก เพราะว่าเราเพิ่งต่อเติมขึ้นมาใหม่นะคะ เรายังแถมฟรีตรงเป็นเคาน์เตอร์ครัวเตาแก๊สและที่ดูดควันให้ด้วยนะคะ เปิดประตูออกมาเราก็จะมีปั๊มน้ำแท้งน้ำไว้ให้นะคะ ห้องครัวของเราที่ต่อเติมขึ้นมาใหม่เนี่ยสามารถเข้าได้2ฝั่งนะคะ จะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้ค่ะ ซึ่งสามารถเดินออกไปทางหน้าบ้านนะคะ ได้เหมือนกัน เพราะว่าตรงนี้เราเป็นโซนที่เราค่อนข้างที่จะ พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างคุ้มค่ะหรือใครจะวางโต๊ะจิบกาแฟนะคะ ชมวิวทุ่งนาตรงนี้ก็ได้นะคะ กลับมาที่ภายในบ้านของเรานะคะ ภายในบ้านของเราเนี่ย ยังมีห้อง1ห้องนะคะสำหรับท่านที่มีผู้สูงอายุนะคะ อยากได้ห้องนอนที่เป็นชั้นล่าง1ห้อง เรามีห้องให้1ห้องค่ะ ห้องนี้เลยนะคะ ส่วนห้องน้ำเนี่ยเราอยากจะบอกว่าห้องน้ำสวยอีกแล้วค่ะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยเราปูกระเบื้องให้ใหม่ตกแต่งให้ใหม่หมดนะคะ สุขภัณฑ์ชักโครกอ่างล้างหน้านะคะ หรือแม้แต่ฝักบัวเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย ห้องน้ำของเราแต่ละหลังที่เรารีโนเวทออกมาเนี่ยค่อนข้างสวยและใหญ่นะคะ ชั้น2จะเป็นแบบ3ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ ห้องนอนก็จะเป็นไซส์ใหญ่ไซส์กลางไซส์เล็กนะคะ ไซส์ใหญ่ก็จะอยู่โซนบริเวณหลังบ้านนะคะ มีเหล็กดัดให้เรียบร้อยนะคะ มองวิวออกไปเป็นวิวทุ่งนาสวยๆเลยค่ะ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเราก็ห้องน้ำชั้นบนค่อนข้างใหญ่ค่ะ แล้วเราก็ทำทุกอย่างเปลี่ยนให้ใหม่หมดเหมือนกันนะคะ ใครได้หลังนี้ไปบอกว่าคุ้มมากๆค่ะ แล้วก็เปิดประตูออกมานะคะ เปิดหน้าต่างมาจะรับลมได้แบบเย็นสบายมากๆ อากาศถ่ายเทค่ะ หลังนี้ถ้าใครสนใจนะคะ นัดชมบ้านได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ผลฟรีดาวฟรีโอนนะคะ ฟรีทำสินเชื่อให้ด้วยค่ะ นัดได้ทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดค่ะ